แล้วก็คุณพเยาแซ่หลู่นะครับ แล้วก็รวมไปถึงครอบครัวตลอดจนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกๆท่านเลยครับ
ค่ะแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะบริษัทบานทวีนะคะและขอขอบพระคุณนะคะคุณธรรมรงค์งานทวีด้วยค่ะ
ครับก็วันนี้พวกเราทีมงานลูกทุ่งซุปเปอร์แดนนะครับ ก็อยู่เป็นเพื่อนกับท่านผู้ฟังนะครับ ตลอดงานเลยก็ว่าได้นะครับ สร้างความสุขความบันเทิงนะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะเราขนทัพนักแสดงของเรานะคะเรียกได้ว่าเต็มวงเต็มเวทีแน่นอนนะคะวันนี้เราขนความสุขกันมาเยอะแยะเลยทีเดียวนะคะก็อยู่เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ครับผมทานอิ่มแล้วก็อย่าเพิ่งรีบกลับนะครับ วันนี้ อากาศดีนะครับฝนไม่ตกนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ชมวงดนตรีลูกทุ่งซุปเปอร์แดนจากจังหวัดภูเก็ตกันก่อนนะครับ
นะคะมีเสียงกระซิบจากเจ้าภาพมาบอกว่าขอขอบพระคุณนะคะตำรวจทุกท่านด้วยนะคะ
ตำรวจทุกนายเลย
ใช่ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะเรามาเริ่มช่วงนี้กันเลยดีกว่านะคะสำหรับช่วงลูกทุ่งเพลงฮิตค่ะช่วงนี้นะคะท่านจะได้พบกับน้องออมนะคะน้องคนนี้เรียกได้ว่าเป็นเงาเสียงเลยนะ
ครับผม เป็นเอกลักษณ์ของเขา
เป็นเงาเสียงของแม่ผ่องไง
<laughs> พงศิวรนุช
แม่ผ่องน้อยนะคะ
ครับผม
มาในเพลงด่วนพิศวาสนะคะและเหมือนข้าวคอยเคียวค่ะ
ครับเพลงนี้นะครับถือว่าท่านผู้มีเกียรติอาจจะคิดว่าต้องมีคนอายุเยอะต้องมาร้องแน่เดี๋ยวนักร้องท่านนี้ขึ้นมาแล้วจะตกใจนะครับมาพบกับน้องออมอีกหนึ่งบทเพลงนะครับกับบทเพลงเหมือนข้าวคอยเคียวครับ
นะคะ ใช่ค่ะ ค่ะนะคะ น้องอิงนะคะมาในเพลงไร่อ้อยรอยช้ำและจีบได้แฟนตายแล้วนะคะ
แล้วก็ปิดท้ายด้วยน้องยีนปิ่นชานะครับบอกกล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอ้ายนะครับแล้วก็เพลงกระแสเข้ามาซินะครับพี่เนเน่ครับเมื่อกี้เปิดวงไปแล้วกับบทเพลงเอกลักษณ์ไทยนะครับขับร้องโดยน้องแอมจากรายการชุมทางเสียงทองนะครับก็เป็นลูกหลานพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดพังงานั่นเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับบ้านของเขาก็อยู่ที่ตะกั่วป่า
ใช่ค่ะ
นะครับก็เดี๋ยวยังมีรับใช้พี่น้องแฟนเพลงอีกหลายเพลงครับ
ค่ะเอาเป็นว่าช่วงนี้นะคะขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับซูเปอร์แดนค่ะ
สวัสดีค่ะ เสียงร้อนด่วนขบวนสุดท้ายแววดังฟังแล้วใจขาดหัวใจน้องนี้แทบขาดพี่จ๋าลาแล้ วน้องแก้วต้องจำนิราศ ดังถูกสายฟ้าฟาดหัวใจน้องจะขาดแล้ว น้ำตาหลั่งดิ้นรนหยดซ้ำอาบนองสองร่างชุ่มฉ่ำ เออล้นท่วมท้นดวงแก้วหัวใจสั่นวิวเมื่อต้องลมชิวพัดแผ่วเสียงหูรถดังแววฟังแล้วมันบาดใจ พี่จ้าน้องขอลาก่อน ลาแล้วเคหาห้องนอนที่เคยพักผ่อนอาศัย น้องเป็นผู้แพ้ แพ้ร่อนสุดทางห้ามใจ คืนอยู่ดูหน้าพี่ไป น้องคงทำใจตายแน่ พี่จ๋า เสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายบอกเตือนเหมือนกำหนดหมาย อย่าน้ำตาไหล นองหน้า ขออำลาแล้ว ดวงแก้วมณีล้ำค่า หากว่าแม้ชาติหน้า มีจริงคอยเจอ กัน เชิญรับชมเพลงต่อไปได้เลยนะคะ ก็คือเพลงเหมือนข้าวคอยเคียวค่ะ ได้ยินไหมพี่ เสียงนี้คือสาวบ้านนา กำเรียกเรียกหา ตั้งแต่นับเวลารอคอย คอยเช้าคอยเย็นไม่เห็นสักหน่อย อีกเดือนเดือนครอยรักเอ่ยมาลอยรักเอ่ยมาลอยแรม ไกล เมื่อไรรักจะคืนรื่นรม ตะเบ บาแล้วร่วง สีม่วงที่พี่ชื่นชม รีบปริงระงม พี่ปล่อยน้องให้ตรง คนเดียว ร่วงเอ๋ยร่วงทองต้องรักคนเดียว รวงข้าวขอคอยเคียว น้องนี้คอยเหลียวคอยหน้าวันรอพี่มา กลับ เถิดนาสาวบ้านนายังคอย ตะเบ บาแล้วร่วง สีม่วงที่พี่ชื่นชม รีบปริงระงม พี่ปล่อยน้องให้ตรงคนเดียว ร่วงเอ๋ยร่วงทองต้องรักคนเกี่ยว รวงข้าวคอยเคียว น้องนี้คอยเหลียวคอยหน้าวันรอพี่มา กลับเถิดนาสาวบ้านนายังคอย ขอบคุณค่ะ